องค์ที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็น พระสมเด็จนะครับปางประธานพรนะครับปางยืนนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเนื้อปูนนุ่มนะครับนี่นะครับ จริงๆแล้วก็จะคล้ายพระยืนหลวงพ่อโตนะครับเพียงแต่ว่าปางเนี่ยเป็นลักษณะปางประธานพรนะครับแล้วก็ ผิวเนี่ยจะแห้งมากเลยนะครับ เป็นลักษณะพระผงนะครับ ขอบนี่ชัดเจนนะครับค่อนข้างจะเรียบนะครับ ครับสวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับเราจะชมพระนะครับ ที่หลากหลายนะครับของพี่ที่ผมนะครับเคารพอยู่ท่านหนึ่งนะครับเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ต้องบอกว่าที่ท่านเห็นเนี่ยในคลิปเนี่ยหลายคลิปบางที ผมทำคลิปออกมาแล้วไม่ได้มีคนมานั่งคุยด้วยเนี่ยก็คือมีเจ้าของหมดนะครับส่วนใหญ่เพียงแต่เราจะคัดมาที่เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้เนี่ยจะมีพระที่เป็นพระ บางขุนพรหมนะครับ กรุเจดีย์เล็กนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเนื้อปูนนุ่มนะครับ ซึ่งที่ต้องดูลักษณะเนื้ออย่างนี้ครับเพราะว่าเราต้องดูว่าพระสมเด็จนะครับมีหลายเนื้อและโดยเฉพาะอยู่ที่บางขุนพรหมเนี่ยต้องบอกว่าในวาระ สุดท้ายของท่านพระอาจารย์โตเนี่ยท่านอยู่ที่บางขุนพรหมนะครับอยู่ที่วัดอินทร์แล้วก็คุมก่อสร้างนะครับ พระ หลวงพ่อโตองค์ยืนหรือพระศรีอริยเมตไตรนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่านยังคุมภาพวาดชีวประวัติของท่านอีก นั้นพระที่ อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะสร้างประมาณปี 2413 2414 2415 ถือว่าเป็นช่วงวาระสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นยุคปลายของสมเด็จแล้วนะครับแล้วก็ ลักษณะลวดลายนะครับจะเป็นการแกะพิมพ์ที่มีลักษณะลายเส้นเล็กละเอียดนะครับอย่างเช่นพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์สังคตินะครับหรือแม้แต่จะเป็นพิมพ์อกครุเศียรบาทซุ้มก็จะมีลักษณะเล็กละเอียดนะครับแต่เนื้อหาส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือเนื้อที่เป็นลักษณะเนื้อปูนนุ่มนะครับที่ดูแล้วก็อาจจะมีองค์อื่นอีกให้เทียบดูนะครับ ในคุณสมบัติต่างๆเนี่ยเราจะตรวจดูแล้วเราก็จะทดสอบว่ามีลักษณะใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนเราจะได้มาตรฐาน ISO เนี่ยก็ทำมาหมดแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาให้ดูอีกนะครับในความหลากหลายเพื่อให้เกิดความรู้กับทุกท่านครับ องค์ที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็น พระสมเด็จนะครับปางประธานพรนะครับปางยืนนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเนื้อปูนนุ่มนะครับ ก็คือจะแห้งนะครับเหมือนเป็นลักษณะผงเลยนะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ ลักษณะซุ้มเนี่ยจะ เล็กละเอียดนะครับแล้วก็เป็นพระ ยืนนะครับ โดยลักษณะพระเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็จะคล้ายพระยืนหลวงพ่อโตนะครับเพียงแต่ว่าปางเนี่ยเป็นลักษณะปางประทานพรนะครับแล้วก็ ผิวเนี่ยจะแห้งมากเลยครับ เป็นลักษณะพระผงนะครับ ขอบนี่ชัดเจนนะครับค่อนข้างจะเรียบนะครับอยู่ในกลุ่มที่เป็น พระบางขุนพรหมนะครับแล้วก็ เราเจอพิมพ์นี้เยอะนะครับแต่ว่าลักษณะที่จะสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ แล้วเปรียบเทียบกันนะครับ กับเนื้อองค์นี้นะครับเป็นลักษณะเนื้อแบบวัดระฆังนะครับ จริงๆด้านในเนี่ยเป็นลักษณะขาวนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ สุโขทัย เชียงแสนนะครับ แล้วก็ปกติเราจะพบสังคติสิงห์สองตัวองค์นี้จะลึกมาหน่อยนะครับแล้วก็ เป็นกลุ่มพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นแซมหนึ่งเส้นนะครับ ที่เรียกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าแม้ว่าองค์พระจะมีลักษณะคล้ายพระเชียงแสนนะครับแต่ว่าเกศเนี่ย เป็นลักษณะเกศเรียวนะครับ และแม่พิมพ์นะครับความต่างกันเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งเนื้อเนี่ยมีความหนึกนะครับ สองเนี่ยนะครับ สามารถพิมพ์เนี่ยนี้จะมีลักษณะของแม่พิมพ์หินอยู่แต่ว่า อาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับแต่เราจะเห็นกลุ่มที่เป็นรอยแยกหรือรอยตัดเนี่ยชัดเจนนะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็เจ้าของท่านเดียวกันนะครับองค์นี้นะครับคือที่ให้ท่านดูเนี่ยมาจากคอละของท่านเลยนะครับ แต่เป็นลักษณะนะครับ ที่ เป็นพระที่มีการใช้เวลาเราเจอนะครับเนี่ยแต่เราจะเห็นร่องรอยของแม่พิมพ์หินอยู่นะครับเนี่ยเป็นขอบอยู่แล้วนี่ก็เรียบนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็จะเรียบนะครับ นี่ก็คือมีการถูมีการใช้องค์พระพระก็จะสึก ถามว่าเราเจอแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะมาบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้ครับต้องตรวจสอบทุกกระบวนการนะครับแล้วพระเนี่ยเป็น ลักษณะการใช้ หากดูลักษณะพิมพ์แล้วนะครับจริงๆลักษณะพระเป็นลักษณะที่เป็นศิลปะอู่ทองนะครับ ดูจากลักษณะซุ้มลักษณะเกศซุ้มเนี่ยค่อนข้างสมมาตรนะครับ ใบหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับอกนะครับ ลำตัวเนี่ยขององค์พระเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างตรงนะครับใบหน้าใหญ่เกศเรียวจรดซุ้มนะครับและฐานนะครับ เฉียงทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะของ พระที่เป็นพิมพ์อู่ทองและเป็นลักษณะของช่างกลุ่มช่างหลวงช่างสิบหมู่ด้วยนะครับองค์นี้นะครับ ลักษณะพิมพ์เนี่ยหากสมบูรณ์เนี่ยจะใกล้เคียงกับพิมพ์ที่เป็นขอบล่างฟันหนูที่เรารู้จักกันนะครับ อันนี้ลองทดสอบคุณสมบัติ นะครับแม่เหล็กดูนะครับ 4,500 เกาในแต่ละองค์เลยครับ อันนี้ดูทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับดูพระบางขุนพรหมนะครับ อย่างที่เราบอกครับหลายคนบอกจำเป็นต้องทดสอบไหม ถ้าถามผมก็คือเป็นหนึ่งในคุณสมบัตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ทดสอบตามคุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวดูที่ พิมพ์ประธานพรก่อนนะครับตรงนี้ครับ อยู่ที่4 กรัมนะครับเนื้อค่อนข้างจะเบา นะครับเนื้อเบา แต่ว่าจริงๆอ่ะการวัดเป็นความถ่วงจำเพาะน้ำหนักไม่มีผล นะครับไม่มีผลเพราะว่าความถ่วงจำเพาะเป็นเฉพาะ องค์นั้นไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กนะครับ จะถูกเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ต้องไล่อากาศออกด้วยนะครับเพราะว่าอากาศนี่มีผลนะครับ ต่อการชั่งส่วนพระสมเด็จนะครับนี่ผมก็ย้ำเสมอว่าพระสมเด็จไม่กลัวน้ำนะครับ นะครับเพราะว่าปูนเปลือกหอยนะครับ จะไม่มีผลอยู่แล้วคราวนี้ค่าที่ได้นะครับ ปกตินะครับในเนื้อพระเนี่ยก็คือเกณฑ์เต็ม10เราอยู่ที่ระหว่าง 1.65 ถึง 1.8 นะครับใน 1.7 ก็คืออยู่กลางพอดีในค่าคะแนนเต็ม ซึ่งตารางค่าความถ่วงจำเพาะนี้นะครับ จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับที่ทำเอาไว้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะใกล้ๆนะครับปูนนุ่มอย่างเงี้ยเนี่ยส่วนใหญ่ที่ค่าที่เราได้อยู่ประมาณเนี้ย ทั้งหมดนะครับที่ทำข้อมูลเอาไว้นะก็คืออยู่เต็ม10นี่เลยนะครับเนี่ย 1.7 ก็คืออยู่ค่าเฉลี่ยตรงกลางพอดีนะครับของแรงถ้าเป็นพระที่เป็นพระใหม่ๆเนี่ยค่าส่วนใหญ่จะเลยมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับเพราะว่าคุณสมบัติไม่เท่ากันนะครับนี่นะครับก็เราจะดูในลักษณะนะครับ พระเนี่ยก็คือ เป็นเนื้อขาวนะครับ ที่ต้องศึกษาให้ดูธรรมชาตินะครับเนี่ยที่ว่าบางขุนพรหมนะครับมันมีลักษณะความหนึกนะครับอยู่ที่ตามองค์ เราจะเห็นได้ว่าผิวองค์พระเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนผิวสังขยานะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยตลอดทั้งองค์นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นลักษณะธรรมชาติซึ่ง แม้ว่าจะเป็นพระที่บางขุนพรหมนะครับ แล้วก็เราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเป็นลักษณะแห้งเนื้อปูนนุ่มเนี่ยแต่ส่วนใหญ่โดยลักษณะเนื้อขาวเนี่ยเราจะพบผิวที่เป็นลักษณะผิวสังขยาตรงนี้นะครับนี่คือ ผิวที่สวยงามนะครับ แล้วก็ จริงพระนี่ก็ มีการกระเทาะบ้างนะครับเวลาดูละเอียดเนี่ย ส่วนด้านในยังไงเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อขาวอยู่แล้วนะครับคราวนี้ เวลาเราดูลักษณะของมวลสารนะครับที่เราเจอ พระบางขุนพรหมเนี่ยถือว่าเป็นพระที่ มีมวลสารเนี่ยน้อยนะครับแต่ว่า ถึงจะน้อยนะครับเราก็ยังเจอ ในสิ่งที่สำคัญอยู่นะครับอย่างเช่น กลุ่มที่เป็นแร่เหล็กนะครับเนี่ยเราก็พบอยู่ในองค์พระนะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีกลุ่มที่เป็นนะครับ พระกำแพงซุ้มกอเนี่ยมีแต่ว่า น้อยละเอียดนี่นะครับนี่ก็ชัดเจนนะครับที่ผิวซึ่งลักษณะที่เป็นลักษณะผิวสังขยานี่แหละ ที่เป็นลักษณะที่สำคัญที่เราเจอในกลุ่มที่เป็นผ้าเนื้อขาวนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับในองค์นี้นะครับ เราก็ดูทุกแบบนะครับตั้งแต่ 10x ไปยันถึง กล้อง นะครับกำลังสูง ลักษณะของแขนเนี่ยนี่คือธรรมชาติเลยและการหดต่างๆนี่นะครับ ที่เป็นร่องรอยตรงนี้นะครับ ลงตามลายเส้นต่างๆนะครับที่เป็นลักษณะพิมพ์ขององค์พระนะครับ ซึ่งจุดหลักๆเนี่ยเราเจอแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยถ้าจะต้องหาจริงๆก็คือ กลุ่มที่เป็นผงทองนะครับกับ ที่เป็นกลุ่มหินดินเขียวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะเจอหรือไม่เจอบ้างนะครับแล้วก็มี ดินสอเหลืองนะครับที่มีนะครับ ถือว่าในพระ ที่เป็นบางขุนพรหมเนี่ยซึ่งที่เขามักจะบอกว่ากลุ่มมวลสารไม่ค่อยเยอะนะครับเราก็ ยังเห็นอยู่อย่างกลุ่มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม คือกลุ่มที่เป็นพวกฟ้าเขียวเนี่ยคืออยู่กลุ่มด้วยกันนะครับเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มหินดินเขียวฟ้าเนี่ยนะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กนะครับที่เห็นนะครับเนี่ย เป็นกลุ่มเหล็กแหลไพ่ดำพวกนี้นะครับ มีอยู่ในองค์พระนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเจ้าของพระเองก็ไม่เคยเห็นนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกนะครับ ที่ดูส่วนใหญ่เราดูด้วยตาเปล่าอย่างที่ดูในกล้องไปแล้วก็จะขาวๆหมดนะครับ อันนี้คือลักษณะ ที่เราจะเจอ คือดูเนี่ยภายนอกดูเป็นลักษณะปูนนุ่มนะครับแต่ว่าความหนึบเลยเนี่ยก็จะมาดูในนี้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ พระนี่แห้งมากนะครับอันนี้เป็นลักษณะผิวสังขยาเลยนะครับ แล้วก็ เราเจอกลุ่มแร่เหล็กเนี่ยเยอะเนี่ยที่เห็นนะครับให้ดูนะครับ แต่ว่าเหล็กกลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่แม่เหล็กดูดไม่ค่อยติดนะครับไม่งั้นเมื่อกี้ต้องพุ่งไปแล้ว ถ้าเป็นปกติทั่วไปแล้วเราเจอลักษณะ ที่เป็นแร่เหล็กที่อยู่เงี้ยนะครับเจอขนาดนี้เนี่ยถ้าเจอแม่เหล็กแรงสูงนี่คือลอยติดเลย อันนี้เมื่อกี้เราลองอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับ ตรงนี้เป็นพระกำแพงซุ้มกอ นะครับที่มีแล้วก็เนี่ยกลุ่มพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่า แรงดูดเนี่ยไม่เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสแกนออกมานะครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูอีกทีนะครับค่าต่างๆ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่น่าสนใจนะครับ
สำหรับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับว่า พระสมเด็จเนี่ยที่เป็นบางขุนพรหมจริงๆนะครับและเนื้อปูนนุ่มเนี่ย นะครับ อย่างไรก็ตามครับความถ่วงจำเพาะเราพบแล้วนะครับ อยู่ในเกณฑ์พระสมเด็จเลยครับเต็มเลยครับแม่เหล็กแรงสูงดูดได้ด้วยนะครับแต่อ่อนๆนะครับ แม้ว่าส่องกล้องกำลังสูงเนี่ยจะเจอแร่เหล็กอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่มเหล็กที่แม่เหล็กดูดน้อยครับ ส่วนค่านะครับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เราก็จะพบว่า ในค่านี้นะครับ จะมี กลุ่มที่เป็นแร่เหล็กอยู่น้อยมากครับ 0.14 เท่านั้นมีซิลิคอน 60% นะครับ และแคลเซียมอีก 33% นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับพระที่ได้เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในเก็บพระสมเด็จตามตำราครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ